สวัสดีครับพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนูกล้วยฉาบเกล็ดหิมะหรือกล้วยฉาบเกล็ดน้ำตาลนั่นเองนะครับเพื่อนๆไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเตรียมน้ำ1ถ้วยนะครับ หรือ1ถ้วยกว่าๆนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อที่จะ เวลาปอกกล้วยเสร็จนะครับให้นำ เนื้อกล้วยนะครับลงมาแช่ในน้ำเกลือเพื่อไม่ให้กล้วยดำนั่นเองนะครับเพื่อนๆไปทำขั้นตอนการปอกกล้วยกันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาปอกเปลือกกล้วยเลยครับ กล้วยที่เราใช้ก็เป็นกล้วยน้ำว้าดิบที่ค่อนไปทางแก่แล้วที่กำลังใกล้จะสุกนะครับ ก็จะมียางนะครับกล้วยน้ำว้าดิบๆนะครับเวลาปอกก็ต้องระวังยางด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็จะปอกเปลือกยากกว่ากล้วยสุกนะครับ เพราะเขายังดิบอยู่เขาจะมีความแข็งของเปลือกเขานั่นเองนะครับแต่ก็จะยางเยอะครับ เมื่อเราปอกกล้วยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ให้เรานำกล้วยของเรานะครับไปแช่ในน้ำเกลือที่เราทำในขั้นตอนแรกนะครับให้แช่ไว้เลยครับ แล้วก็ปอกเปลือกกล้วยให้ครบทุกลูกนะครับ เราก็ปอกเปลือกกล้วยทั้ง17ลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้แช่น้ำเกลือไว้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้นำกล้วยของเรานะครับขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะครับแล้วก็เอาเขาไปสไลด์ด้วยมีด2คมนั่นเองนะครับถ้าใครมีที่สไลด์ ก็สามารถสไลด์ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีที่สไลด์ ที่เป็นสไลด์เป็นแผ่นๆนะครับก็ให้ใช้มีด2คมสไลด์ได้เลยครับเพื่อนๆ จะทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ มาสไลด์กล้วยเป็นแผ่นชิ้นบางๆกันเลยครับเพื่อนๆ ก็จะใช้เป็นที่สไลด์นะครับ2คมนั่นเองหรือใช้มีด2คมก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะสไลด์เขาให้บางประมาณนี้นะครับบางมากเลยเวลาทอดเขาจะได้กรอบเร็วนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะสไลด์กล้วย ให้เสร็จเลยนะครับ เราก็สไลด์กล้วยทั้ง17ลูกนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนำเนื้อกล้วยที่เราสไลด์เป็นแผ่นบางๆนะครับไปทอดกรอบกันเลยครับเพื่อนๆก่อนเราจะทอดกล้วยนะครับเราก็นำใบเตยนะครับทอดลงไปในน้ำมันก่อนครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับ น้ำมันของเรานะครับ ก็ตักออกเลยครับเพื่อนๆ ไปทำขั้นตอนการทอดกล้วยฉาบของเรากันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับมาทอดกล้วยฉาบกันเลยครับเพื่อนๆ เราก็จะทอดกันที่ ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เมื่อเราใส่กล้วยลงไปแล้วนะครับให้ใช้ตะหลิวนะครับ เขี่ยให้เขาแยกออกจากกันนะครับไม่ให้ติดกันเป็นก้อนนะครับเพื่อนๆใช้ตะหลิวคนให้กล้วยกระจายออกเป็นชิ้นๆนะครับ เราก็จะทอดกันที่น้ำมัน ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับค่อนไปทางอ่อนนะครับ ก็ทอดเขาให้กรอบเลยนะครับเพื่อนๆกรอบเหลืองเลยนะครับ เราก็ทอดกล้วยฉาบของเราสุกแล้วนะครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับตักเขาไปสะเด็ดน้ำมันนะครับพักเขาให้เย็นนะครับเขาก็จะเริ่มกรอบขึ้นนะครับเวลาเขาพัก ก็จะออกเหลืองเลยนะครับ แล้วเราก็ทอดชุดต่อไปเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับมาเคี่ยวน้ำตาลทำเกล็ดหิมะเคลือบกล้วยฉาบของเรากันเลยครับ น้ำเปล่า100กรัมน้ำตาลทราย200กรัม เกลือครึ่งช้อนชา แล้วเราก็เคี่ยวให้ น้ำตาลของเรานะครับ ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อจะนำเขาไปเคลือบกับ กล้วยฉาบของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆเราก็เคี่ยวจนน้ำตาลเหนียวข้นและเป็นฟองนะครับขั้นตอนนี้นะครับให้ใส่กล้วยฉาบของเราลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับปิดแก๊สเลยครับ ขั้นตอนนี้ให้ปิดแก๊สแล้วก็คลุกเคล้าให้น้ำตาล เคลือบให้ทั่ว กล้วยฉาบของเราเลยนะครับให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นเกล็ดแล้วนะครับน้ำตาลทรายเริ่มแห้งเคลือบกับ ตัวกล้วยของเราแล้วนะครับ เป็นเกล็ดขาวๆนะครับคล้ายๆหิมะนั่นเองนะครับเพื่อนๆสวยงามมากครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟดูนะครับเพื่อนๆขาวเลยนะครับ สวยงามครับก็เสร็จแล้วครับเมนูกล้วยเคลือบเกล็ดหิมะหรือกล้วยเคลือบเกล็ดน้ำตาลของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ น้ำตาลทรายก็เคลือบแผ่นกล้วยของเราเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับเพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็นเกล็ดหิมะนะครับเคลือบหรือเกล็ดน้ำตาลของเรานั่นเองนะครับ กรอบ แผ่นบางนะครับแล้วก็ หวานอร่อยนะครับเพื่อนๆเมนูนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปทำรับประทานกันในครอบครัวนะครับเป็นของว่างทานเล่นกันได้เลยนะครับหรือจะทำ สร้างอาชีพทำขายได้เลยนะครับเมนูนี้ กล้วยฉาบ เคลือบเกล็ดน้ำตาลหรือกล้วยฉาบเคลือบเกล็ดหิมะนั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวไปรับประทานก่อนนะครับสวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้ อร่อยจริงๆ